ตัดกิ่งฝรั่งกันครับเพื่อน นี่นะครับ ฝรั่งที่กระตอนไว้นะครับ เห็นรากไหมครับ รากออกแล้วนะครับ อันนี้คือฝรั่งอะไรนะ
หงเป่าสือ
หงเป่าสือ อันนู้นหงจ้วนใช่ไหม
จ้ะ
มันมีหลายหงครับ หงเป่าสือ หงจ้วนสือ อันนี้ก็ออกรากแล้วนะแต่ยังไม่เยอะ ก็พอทำได้ไปเลยเนาะ เพราะมันเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะครับ นี่เพื่อน อันนี้ก็มีรากแล้วเหมือนกันครับ
ตัดออกเลยค่ะ ตัดออกมาเลย
มันไม่มีรากเลยตัดออกอยู่เหรอ เนี่ย
ไม่มีเหรอ ไหนดูสิ
เนี่ยเธอ ห่ออยู่ใต้ ที่เธอคว้าน
อะไร Amazing อันนี้ไม่มีใช่ไหม
อันนี้เหมือนกันก็ห่ออยู่ใต้ที่คว้านเหมือนกัน มันเลื่อนออก
มันหลุดลง โอเค เดี๋ยวมาตอนใหม่
โอเคครับ อันนี้ก็ได้กิ่งฝรั่งอยู่ สี่ห้ากิ่งครับ